โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆและการเผื่อใครอยากทำทีมในการรอโนเอลชุดว่ายน้ำนะครับว่าเราควรหาตัวอะไรมาทำบ้างควรใช้ตัวอะไรในทีมบ้างเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไปดูหลายๆช่องมาแล้วใช่ไหมส่วนใหญ่เขาก็จะอวยไปในทางที่เป็นทีมสีแดงซะส่วนใหญ่เอามาเล่นคู่กันเนาะแต่ว่าสำหรับผมอ่ะอันที่จริงเนี่ยโนเอลเนี่ย มันไม่ได้ใช้คู่กับทีมสีแดงนะครับตัวของเขาเนี่ยมันเก่งพอที่จะลงทุก dungeon ได้เลยแล้วคราวนี้เราควรใช้กับตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับนะผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วก็3ปีแล้วก็ร้านของเขามีคนกดถูกใจแฟนเพจถึง 140,000 คนรับเติมทั้ง ROV Free Fire Roblox แล้วก็ Black Clover M ถ้าเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนของกลุ่ม Black Clover M อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับโอเคมา อันดับแรกเลยนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าโนเอลเนี่ยร่างชุดว่ายน้ำหรือว่า Limited เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง สำหรับโนเอลร่างนี้เนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างเผื่อใครยังไม่รู้นะครับโนเอลเนี่ยนะครับร่างชุดว่ายน้ำหรือ Limited การโจมตีธรรมดาเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูทั้งทีมนะครับนะแล้วเพิ่ม damage ให้ตนเองอีกต่างหากเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างโกง skill ที่ 2 เป็นการ buff นะครับในส่วนของการสร้างโล่พลังเนี่ยจากพลังโจมตีเวทของเขาเนี่ยนะครับมาครอบทั้งทีมแล้วเราสามารถเลือกได้1ตัวละครที่จะเพิ่ม buff อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้น skill นี้สามารถ buff เพิ่มเกราะให้ทั้งทีมได้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งกับตัวละครที่เราเล็งไว้นะครับแล้วก็ ultimate เนี่ยเป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีมพร้อมบวกพลังโจมตีเวท55% นะครับคือแม่งแรงมากนะครับแล้วก็ skill ตัวนี้นะครับ skill ระดับ LR เนี่ยเดี๋ยวผมขอแปลก่อนนะผมจำไม่ได้นะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ skill ระดับ LR เนี่ยนะครับ skill ระดับ LR บวกพลังเวท 12% ให้ตนเองนะครับก็เรียกได้ว่าดีเพราะตัวของน้องเนี่ยเป็นสายโจมตีเวทแล้วก็ skill ระดับ 2 ดาวเนี่ยก็คือเมื่อเริ่มต้นเกมเนี่ยนะครับถ้าเราเป็น 2 ดาวนะมันจะสร้างโล่สีฟ้าเนี่ยมาให้เราเลย 10% จากพลัง ชีวิตของเราสูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่น้องโนเอลเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะครับโนเอลเนี่ยถ้าเราสามารถสร้างโล่คุ้มกันให้เราได้เนี่ย mechanic ในการเล่นของโนเอลเนี่ยจะเป็นการสร้างโล่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้คือเลือดธรรมดาใช่ไหมเมื่อเราใช้ skill 2เนี่ยเราจะสามารถล็อกเป้าแล้วก็เพิ่มโล่ได้เห็นไหมสังเกตครับมันจะเพิ่มโล่2ครั้ง จะเพิ่มโล่2ครั้งก็คือตัวที่เราคลิกใส่เนี่ยจะได้โล่2ครั้งตัวอื่นๆเนี่ยจะได้โล่แค่ครั้งเดียว แล้วตราบใดที่โนเอลเนี่ยมีโล่สีฟ้าตัวนี้ เมื่ออีกฝ่ายโจมตีมาเขาจะ counter attack เป็นการโจมตีธรรมดาใส่ศัตรูทั้งทีม การโจมตีธรรมดาของเราเนี่ยก็เป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีม skill ultimate เนี่ยเป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีมเหมือนกันเพราะฉะนั้นโนเอลจะมี skill ทุกอย่างเป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีม แถมสามารถ support ตัวเองได้ support เพื่อนได้จาก skill นี้แถมแม่งยังเป็นแท้งได้อีก ถ้าอีกฝ่ายโจมตีเราเนี่ยหวานเจี๊ยบครับสวนคืนสวนคืนสวนคืนผมเคยเปิดคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นโนเอลเนี่ยถ้าจะถามว่าเล่นกับทีมแดงไหมเนี่ยมันก็ดีนะครับนะเหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันว่าเราควรเล่นทีมเนี่ยกับตัวอะไรบ้างนั่นเองเนาะก็หลักๆเลยเนี่ยทีมที่โนเอลควรเล่นด้วยถ้าเป็นสีแดงนะ เราเล่นโนเอล limited ใช่ไหมครับหรือว่าชุดว่ายน้ำ ส่วนตัวคิดว่าเล่นคู่กับชาร์ลอตครับ มิโมซ่าร่าง SR นะครับแล้วก็แอสตา หลักๆผมว่า 3 ตัวนี้น่าจะค่อนข้างโอเคก็คือแอสตาเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เชื่อผมไหมมันเก่งกว่าเซตโตะร่าง SR ครับแอสตาร่าง SR เนี่ยดีกว่าเพราะฉะนั้นเล่นแอสตาก็ได้ครับยั่วยุได้ได้รับ damage น้อยลง stun ได้อะไรประมาณนี้นะครับดีกว่าเซตโตะด้วยซ้ำแล้วก็ตัวละครสาย healer ในปัจจุบันสีแดงอ่ะมันยังไม่มีเราต้องใช้ตัวของมิโมซ่าร่าง SR เนี่ยไปก่อนแล้วก็ตัวของชาร์ลอตเนี่ยเขาจะมี skill ที่สามารถทำให้เราเนี่ยได้รับตราตรงนี้การตีตราเนี่ยถ้าพันธมิตรที่ฆ่าตัวละครที่ติดตีตาตายเนี่ยเราจะได้โจมตีอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอามาใช้คู่กันได้แถมยังลดพลังป้องกัน 50% แถม skill นี้เนี่ยลดพลังโจมตีของอีกฝ่ายด้วยเพราะฉะนั้นใช้คู่กับชาร์ลอตก็ได้หรือใครจะเล่นเป็นตัวละคร support คู่กับแซลลี่ก็ได้แซลลี่เนี่ยเป็นตัวละครที่เพิ่มพลังเวทเป็น buff เพิ่มพลังเวท 84% เพราะฉะนั้นเพิ่มอัตราคีใครอยากเล่นตัวละครที่เป็นสาย damage จ๋าๆหรือว่าเอามาเพิ่มพลังเวทเนี่ยผมมองว่าก็เล่นเป็นตัวของแอสตามิโมซาแล้วก็แซลลี่ก็ได้หรือไม่จำเป็นต้องใช้แทงก็ได้อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ตัวของโนเอลมันเป็นแทงในตัวเองได้สร้างเกาะสร้างอะไรให้เพื่อนได้ไม่จำเป็นต้องเล่นแอสตาก็ได้เล่นเป็นชาร์ลอตเล่นเป็นซัลลี่เล่นเป็นตัวของมิโมซาร่าง SR ทีมแดงใช้แบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีแท้งได้แน่นอน 100% แต่ทีมที่ผมแนะนำว่ามันใช้ได้ทุก dungeon เลยเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะสำหรับผมนะ ตัวของโนเอลร่าง limited ถูกไหมครับแล้วเราจะใช้มาคู่กับลาเดส มิโมซานะครับหลักๆลาเดสเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถสร้างโล่ได้เหมือนกับโนเอลเลยโดยพลังเวท 120% เหมือนโนเอลด้วยแถมตัวของลาเดสเนี่ยการสร้างโล่ของเขาเนี่ย skill นี้เนี่ยยังทำให้เราลด damage ที่ได้รับ 25% แถมไม่ได้รับผลกระทบจากสถานะผิดปกติอีกต่างหากก็คือไม่โดน CC เลยเพราะฉะนั้นลาเดสเนี่ยใช้มาคู่กับโนเอลเนี่ยมึงปั๊มพลัง บอกเลยว่าปั๊มพลังแบบเนี่ยเห็นไหมปั๊มไอตัวโล่เนี่ยกันทั้งวันนะครับโนเอลปั๊มลาเดสปั๊มเกาะแม่งไม่หายสักที 2 ตัวเนี้ยใช้คู่กันเนี่ยยันชาติหน้าครับนะแล้วก็ถามว่าใช้กับตัวอะไรอีกก็ตัวมิโมซาล่าง SSR หรือว่า Limited นั่นเองมิโมซาเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถฟื้นฟูเลือดล้างสถานะผิดปกติสร้างโล่พลังป้องกันเพิ่มให้เราได้แถมยังชุบชีวิตได้ ตัวเนี้ยขาดไม่ได้นะครับแถมเราเอาไปเล่นกับตัวของ วิลเลียมได้อีกวิลเลียมเนี่ยเพิ่ม buff นะพลังโจมตี 84% นะครับเพิ่มความเร็วเพิ่มความคล่องตัวอย่างเงี้ยนะครับแถมยังมี counter attack อีกต่างหากอีกรอบหนึ่งนะครับใช้คู่กันได้พูดง่ายๆคือ sup 3อ่ะ sup 3โนเอล1เนี่ยก็ไปได้ทั้งวันเลยครับ buff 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 โจมตีแต่โนเอลตัวเดียวก็ได้หรือใครจะเอาตัวของวิลเลียมออกแล้วก็เอาเป็นโลตัสก็ได้เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมอ่ะผมรู้สึกว่า 2 ตัวที่ใช้คู่กับโนเอล Limited ได้ดีสุดก็คือลาเดสแล้วก็ตัวของมิโมซา ประมาณนี้หรือใครจะเล่นเป็นตัว buff damage เล่นเป็นตัวจบเกมถ้าเป็น PVP นะถ้าเป็น PVP เนี่ย โนเอล Limited นะครับโลตัสใช่ไหมนะครับวิลเลียมแล้วก็ตัวของฟินลัน คือ damage แม่งโคตรแรงเลยครับคือ damage แรงมากๆหลักๆ PVP เนี่ยจะเป็นประมาณนี้เพราะว่าเราต้องเน้นจบเกมเร็วก็เล่นเป็นฟินลันนะครับเล่นเป็นตัวของวิลเลียมโลตัสแล้วก็ตัวของ ไอตัวโนเอลล่างชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครอยากฟาร์มด่านหาลาเดสหาตัวมิโมซ่ามาใช้แล้วก็เอามาคู่กับน้องโนเอลล่างชุดว่ายน้ำเนี่ยก็สบายแล้วหรือใครจะเอามาใส่กับโลตัสด้วยวิลเลียมด้วยเนี่ยก็จะดีไปอีกไม่จำเป็นต้องมีแท้งเลยก็ได้ครับเพราะตัวแม่งเก่งมากหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นโนเอลไม่จำเป็นต้องเล่นกับทีมสีแดงครับเล่นกับทีมอะไรก็อร่อยเพราะว่าตัวมันเก่งมากๆมากมากแบบมากๆล้านตัวเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆจะประมาณนี้ผมจะไม่ได้มาพูดถึงทีมแดงอย่างเดียวเพราะว่าโนเอลมาเล่นได้ทุกทีมนะครับ PVP ก็ได้ใส่กับทีมไหนก็ได้แต่ว่าถ้าจะเอาเก่งสุดๆเนี่ยโนเอลกับลาเดสต้องคู่กันเพราะว่าจะเป็นสายปั๊มเกาะปั๊มเกาะเผื่อใครไม่รู้โนเอลถ้าไม่มีตัวของเกราะที่เป็นสีฟ้าที่ผมชี้ให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันจะไม่สามารถ counter attack ได้เพราะฉะนั้นคู่กับลาเดสเนี่ยมันเลยจำเป็นมากๆนั่นเองก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับเผื่อใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ